ไม่อยู่สายล่ะ
โสไหม
เปิดแล้วพี่
ตัดได้เลย ฉันขายกี่บาทอะเธอจำได้ปะสองพันเก้าปะ โส จะบาท เก้าบาท สูตรเลย
เราจำได้ไหม
นะ ไม่ใช้ก็ได้
เดี๋ยวก่อนมันมีด้วยเหรอ
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
งานมา
เธอฉันขายกี่บาท
เออยืดโพลีสองพันเก้า
สองพันเก้านี่อะไรเอายืดโพลี่เหรอ
โพลี่
อ้าวกูเขียนสูตรชายไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแก้ก่อน
สุดท้ายทำไม่อ่าน
แก้ยังไงอ่ะ
ดูทำไม
ลูกค้าเอวยืดโพลี่นะคะเดี๋ยวหนู ทำใหม่ก่อน
อันนี้ก็สองเก้านะ
ของเก้าเท่ากันใช่ปะ รีวิวไปเลยแก้ keyword แป๊บนึง้
มาแล วอุ้ยใครกำลังตามหาสีดำมาเลยค่ะ
ชุดสุภาพมาเลยลูกค้าหากันเยอะมาก
มาเลย เอวยืดโพรี่กิกาเอ้ยเชอรี่แม่
เชอรี่เชอรี่จ้ะ
สองพันเก้าร้อยบาทค่ะซื้อสองลดอีกห้าร้อย
ใครหาดำเยอะๆลูกค้ามา
ใช่
แต่ถ้าแบบว่าไม่อยากใส่ดำนะคะอยากจะใส่เป็นเสื้อดำข้างล่างเป็นสีก็แล้วก็ติดสักริบบิ้นอย่างหนึ่งก็ได้หมดเนาะลูกค้าขาได้หมด เนี่ยอันนี้เน้นสีสุภาพเลยลูกค้าใส่ทำงานได้เที่ยวได้นะคะได้หมดเลยเนาะ
อืม
เป็นเอวยืดเอว smock ลูกค้า อันนี้หน้าเรียบหลัง smock ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นทรงมาม่าซะเยอะหน่อยเนาะคละไซส์นะคะลูกค้าเชอรี่จะติดใหญ่เยอะกว่า เยอะกว่า เยอะกว่าอะไรนะเยอะกว่าญี่ปุ่นนะลูกค้าขา เลยเลยเอาเลย
อุ้ยเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยโส
ก็สองอันไง
อันละ
ติดหรือเปล่าพี่ต้องเช็คให้น้องหน่อยอะไร เด็กใหม่ค่ะเด็กใหม่วันนี้ลูกค้ามิดชิดนิดนึง
เป็นโรคติดต่อนะลูกค้า
ไม่จะเสียเลยโสภาตก
ถ่ายรูปก่อน
เออ
ลูกค้าเขาเอาจริง
พี่คนนี้ค่ะ
อะไร
ขอไม้ด้วยไม่ใส่หมวกใส่นี่ไงมูลนิธิปวีนา นะลูกค้าเอลยูโพลีเชอรี่ตัวนี้กระสอบสองร้อยตัวหรือมีสองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่แล้วแต่นะคะกระสอบพิเศษประมาณเจ็ดสิบกิโลรุ่นนี้ใหญ่มาก
เอาไม่เปิดเพลงเหรอ
ไม่ใช่กระสอบสี่สิบห้ากิโลเหมือนปกตินะเหมือนลูกค้าได้ประมาณยี่สิบกิโลเลยนะคะ
ไม่เปิดเพลงเหรอพี่
เออไม่ต้องเปิดก็ได้ ช่วงนี้เขาเขางดลื่นเริงอยู่นะ
อืม
เราก็ไม่ต้องลื่นเริงมากนะลูกค้าฟังแต่เสียงหนูไปก่อนเนาะ อะเอวยืดโพลี่ผ้ามันจะเป็นอย่างนี้ลูกค้าขาจะเป็นแบบเน้นผ้ามันลื่นแบบนี้นะคะ
มันมัน
เป็นโพลี่นะ เป็นเอวยืดนะคะ ไม่ใช่ cotton เนอะนะลูกค้า เหนื่อยว่ะ หายใจไม่ทัน
เนี่ยเพราะ
พูดอย่างเดียวไง
ไม่มีเทปเหรอ
แล้วมันติดไปหมดถ้าหายใจไม่ได้ ลูกค้ารุ่นนี้ขายดีส่วนใหญ่แบบว่าลูกค้าหาแบบสีสุภาพสุภาพใส่ช่วงนี้นะคะ
อยากสวยก็ต้องเจ็บ
เดี๋ยวหนูจะเปิดสูตรให้ด้วย ลูกค้าอีกรุ่นหนึ่ง
ลูกค้าต่างจังหวัดไซส์ใหญ่ๆชอบมากเลยนะแม่
ชอบมากรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ยขายดีมาก
กลุ่มลูกค้าจะแบบ ใหญ่มาก
เอวยืดแบบชอบแบบว่าตัวใหญ่สะโพกใหญ่หน่อยค่ะ
ไปข้าวเย็น
แม่แม่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยโพลี โพลีคือผ้ามันลื่น
ตีแบบ
ผ้าแบบเด้งก็มีนะคะ ก็มีเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแบบมันลื่นเลยแบบที่หนูโชว์ให้ดูนะคะ แบบนั้นแหละ
มียืดดำ
เนาะ
เป็น
ไหมคะ
เสื้อยืดดำรอเข้าวันที่สองเลยค่ะ
บอลลูน
วันนี้หมดเรียบร้อยแล้ว
เอาไปตอนเสื้อยืดขาวก็ได้
เมื่อวานคือ แชทระเบิดระเบ้อ
ซื้อห้าลูกขึ้นไปมีเลทส่งนะแม่นะทัก
สวัสดี
อุ้ย
หลังบ้านได้เลย
ค่ะ
ส่งอีกแล้วสวัสดีค่ะพี่คะวันนี้หนูมามูลนิธิ
ค่ะ
นิดนึงปิดหน่อยนะ
หอม
ไปทำหน้ามา
หอมจัง
ตัวนี้เพิ่งเข้าเลยใหม่ๆสดๆเหมือนเดิมนะคะ ใหม่ๆสดๆเราก็โชว์ให้ดูเนาะส่วน cotton ตอนนี้เทพียังพอมีอยู่นะ ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะ สินค้าจะส่งวันนี้นะพรุ่งนี้เดี๋ยวลงให้ใหม่อีกสองร้อยมีป้ายอะไรมาฝากติดตามน้องปุ่นมา spoil อีกแล้ว แอบ spoil เปิดดำให้ลูกค้าดูหน่อย ลูกค้าจะได้รู้ว่ามันดำเยอะ ลูกค้าชอบดำๆช่วงนี้เนาะ
เขาเน้นใหญ่นะแม่นะ มันไซส์สิบหกอ่ะ
นี่ไงดำ
เราก็ไม่รู้มันเท่าไหร่แต่ว่าใหญ่เลยอะแม่
ลูกค้าใช้ดำๆหกเอวสามสอง
มันก็มึนเลย
ใส่ได้ใช่ใส่ได้ใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยค่ะ
อะไร
อ่า
ค่อยๆพูดไม่ใช่แย่ง
ชายคนนี้ใส่ได้ทั้งชายและหญิงอยู่แล้ว
ดังๆ
ใส่เลยไม่ต้องไม่ต้องเน้นสีเยอะวันนี้ลูกค้า ลูกค้าอยากเห็นแบบดำๆ จับโซ่เหรอ เดี๋ยวพาไปยืนตรงกลางเลยดำๆ
กระสอบนี้คือเน้นดำอยู่แล้ว
ของแท้
ใช่เน้นดำแต่สีก็มีนะ
แม่ ใครหาดำมาเอาดำนะคะ สีสันก็มี
เปิดคริสต์มาสไหมคะ
คิดมาพี่เอออยากดูวันนี้ทันเปล่าอ่ะถ้าทันเดี๋ยวหนูเปิดนะแต่ว่าหนูยืนพื้นที่สองลูกก่อนวันนี้พอดีว่า มีบุคลากรที่ต้องไปรับลูกที่โรงเรียนไง จะไม่ทัน
ก็ไม่ทัน
กลัวไม่ทันเดี๋ยวถ้าเปิดอ่ะเหมือนมีลูกค้าอยากให้ดูเชอรี่อ่ะที่เธอ
ฉันเป็นภาระ
ไม่ใช่ผมพูด
ส่งมาให้ฉันดู
อืม
มีลูกค้าอยากดูเชอรี่ใช่ไหมเดี๋ยวหนูเปิดเชอรี่
ยืดขาวมีไหมคะ
ยืดขาววันนี้อุ้ยหมดยังวะ
เหลือหนึ่งลูกสุดท้ายแม่ทัก
เหลือสองลูก หนึ่งสุดท้ายเหรอ
หนึ่งไม่เหรอ
มีลูกค้าจองมาแล้วนะ
อืมทักหลังบ้านเลยแม่ค่ะ ใครโอนก่อนได้ก่อนเลย
ทักแอดมินก่อนปลุกเลยแอดมินคนสวยตื่นยังนี้
ไม่เคยได้หลับเอาจริง
ลองดู เอ้ย
ไม่ตื่นแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่หัวเราะหัวเราะก่อนเลย ลูกค้าเอาเลยเพราะว่ายืดขาวยืดดำตอนนี้หมด
สวยป่ะ
เหลือลูกหนึ่งสำหรับยืดขาวยืดดำนี่เกลี้ยงเช้ามาปุ๊บยืดดำหายหมดเลยแป๊บเดียวนะเอาตัวนี้ลูกค้าขาขายดีใครเน้นแบบว่าเนี่ยลูกค้าทำงานใส่สุภาพเนี่ยเอาเอาไปก่อน
ไม่ต้อง
ดำทะมึนเยอะเหลือเกิน
ทรงบอลลูนนะลูกค้า
นะคะ สีน้ำตาลอย่างนี้ก็ขายดีนะ สีน้ำตาลพี่ไปใส่คู่กับตัดดำมันจะดูแบบไม่มืดมากยิ่งถ้าใครแบบว่า
สีแบบนี้ก็ใส่ได้แม่
ดำเยอะมาก
อ่าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตัดอย่างเงี้ยก็สวยนะคะ
มันก็ได้
ข้างบนดำข้างล่างสีน้ำตาลอย่างเงี้ย ก็คือออกแบบ monotone ไปเลย
เอาแบบตามสะดวกเลยแม่ที่แบบว่าไม่ฉูดฉาดไม่แดงไม่เขียวไม่น้ำเงิน
ใช่ เขาเขาแค่ขอความร่วมมือเขาไม่ได้บังคับนะแม่ ฉันเหนื่อยอะไรวะ ฉันหายใจไม่ค่อยออกนะปิดไปหมดเลย
ใช่ไหม แต่ถ้าได้กระสอบนี้ไปแม่ก็ได้แบบว่าเอาคุ้มอ่ะ
คุ้มนะ คือทุกทีที่เรานับอะทุกครั้งมันจะเกินสองร้อยตลอด ทุกครั้งมันจะมีแบบสองร้อยสอง สองร้อยสาม สองร้อยสี่เนาะ แล้วลูกค้ามันไม่ใช่สี่สิบห้ากิโลปกติเลยนะ ตัวนี้ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลเลยนะหกสิบห้าขึ้นมันต้องมี แน่นอนกระสอบสองร้อยตัวระบุจำนวนมาละมาเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปลุ้นนะว่าจะได้กี่ตัว ได้แน่นอนสองร้อย สวยๆ เอาเลยตอนนี้ใครหางานสุภาพมาทางนี้ลูกค้ามีเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดสูตรดำๆให้อีกหนึ่งตัว
โอเวอร์ไซส์
อย่างเงี้ยลูกค้าใส่ดี ใส่สบายเนี่ยเอวยืดเอวยาว เอวได้ชิโนรีก็มี
เยอะมาก
เยอะลูกค้าหนูจะเปิดไวๆหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อจะได้มีเวลาเปิดอย่างอื่นได้
หมดแรง
เธอเธอจะเปลี่ยนกี่โมงอ่ะอีนาฬิกาฉันก็มองเป็นห้าโมงตลอดโสเจ้าพี่ต้องขอเบิกถ่านนะคะ
ถ่านเอาไปหมดแล้วค่ะ
อ้าว
ใส่จนหมดแล้วเช้าน่ะ
จะบ้าใช้ทำอะไรถ่าน นาฬิกามันกินถ่านขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนแบบ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมซื้อให้
มันต้องเป็นปีนะพี่โต้งอ่ะ
เอาไปใส่อย่างอื่นกันนะเจ๊
นะ
พวกเธออะ
ใช่ไหม
มัน
เออเหมือนเพิ่งเปลี่ยนไปอ่ะทำไมมันหมดเร็วอ่ะ
เอาแบบนี้แม่
มันหมดหรือมันมา
ที่เสียบปรับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อมาให้
ไม่ต้องเสียบปลั๊กเปลืองไฟ
ซื้อเลยนะ
มันไม่ได้กินไฟขนาดนะ
เอ้ยมันกิน ไม่รู้ใครกินอ่ะแต่กินแล้วกัน นี่ลูกค้าสวยเดี๋ยวตัวเนี่ยแม่ดูคือจะบอกเลยว่าหาสียากส่วนใหญ่จะเป็นสีอย่างเงี้ย ทาโพลี ยู เอส นะคะ เห็นไหมพี่ๆ
สี
นี่ลายมา
น่าจะชอบ
ดำดำ
นี่ลายมาก็สวยนะเนี่ย
พี่ๆน่าจะชอบ ดำทะมึนแต่ดำทะมึนในที่เนี้ย
นี่
คือพี่จะดูยากเลย
มองไม่เห็นเลย
ว่ามันออกแบบไหนดูยากมากๆเลยผมพยายามจะโชว์โฉมให้เพราะข้างหลังแบ็คเป็นสีดำนะ
มันจะมองไม่ค่อยออกเลยแม่ แต่สวยอ่ะ
โชว์ดำให้เลย
ต้องเดินเข้าไปใกล้
วันนี้ก็มีลูกค้ามาเหมาไปห้ากระสอบนะแม่
โอ้โห จะบอกนี่รุ่นนี้แหละที่เขาขายดีกัน รุ่นนี้แหละค่ะนี่ ดึงเอวให้ดูก่อน
ผ้าใหม่ผ้าสะอาดเหมือนเดิม
ตับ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 เลย เชอรี่กีก้าเล่นไปเลยลูกค้า
เอว
แบรนด์เอช
เอวดีเอวดึงดึง
เอ็ม มีหมด
กระชากไปเลยหนักๆลูกค้า
ไม่มีเพลงแล้วง่วงนอนอ่ะ
อ้าวเราก็ง่วงอยู่แล้ว
พี่ต้องเปิดบทสวดให้หน่อยค่ะ
ปกติอยู่แล้วเราอะง่วง
บอกแล้วว่างอนเห็นไหมเออนี่เห็นไหมนะ
อะไรนะบอกว่าอะไรนะไม่เปิดง่วงเหรอ
ง่วงตลอดเวลา
เราอะอยู่แล้ว
ลูกค้าสีฉูดฉาดนี้ไม่ไม่เยอะนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะประมาณประมาณนี้ ใครหาแบบชอบดำๆแต่ก็อยากมีสีบ้างเอาไว้ขายในช่วงเวลาอื่นบ้างก็จัดตัวนี้เลยนะคะสำหรับกางเกงรุ่นนี้ส่วนใหญ่เป็นทรงเอวสูงด้วยนะคะ
เอวยืด โพลี่
ทรงเอวสูงด้วยปนแบรนด์แน่นอน
เท่าไหร่คะ
นี่
ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะลูกค้ากระสอบนี้พี่เหมือนได้ฟรีไปอีกยี่สิบโลนะเพราะว่ามันเป็นกระสอบพิเศษประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลนะคะระบุมาเลยสองร้อยตัวไม่ใช่กระสอบสี่สิบห้าปกติเพราะฉะนั้นจำนวนพี่จะได้เพิ่มอีกประมาณห้าสิบตัว
ลูกรีวิวส่งได้เลยไหมคะ
ลูกรีวิวส่งได้เลยครับผม ส่งไปเลยเพราะว่ารีบส่งไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมีของลงอีกสองร้อยไม่อยากแบบเก็บเอาไว้เนาะลูกค้าค่ะไม่มีที่จะลงเพราะเดี๋ยวตู้ตู้จริงก็จะเข้าด้วยตอนนี้ ต้องเร่งระบายแบบระบายของอย่างเดียวเลยไม่มีที่จะเก็บของแบบนี้ต้องซื้ออีก สามพัน ไร่
อืม
สาขาสามต้องมา
หาบ้านเรานี่เขาขายอยู่แล้ว
ฝั่งตรงข้ามเลยใช่ไหม
หกสิบสามหกสิบสามล้าน
ซื้อเลยนะ โอ้โห
หกสิบสามล้าน
เขาบอกเหรอ
อืม
ไหน
ยายเขาบอก
ตรงไหน
ตรงไหน
ผมไปเด็ดมะขามคอมะขามยายไงเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยหกสิบสามหกสิบสามล้าน
หกสิบสามล้าน ซื้อไปเลยระดับเรา
หกสิบ
อืม
ลูกค้าเห็นแดง
สามไร่หรือเปล่า
สามล้านแล้ว
หกสิบสามล้านเลย
ผมบอกฮะ ฮะ
ลูกค้าที่แถวนี้แพงมากเลย
ขอคูณป๊อปฮะ
สวยนะอ่ะอย่างเงี้ยสีกรมนะคะสุภาพหมด
แต่มันใหญ่มาก
ลูกค้าใส่เสื้อดำไม่ได้ใส่เสื้อขาวได้นะหรือช่วงนี้เขาก็จะให้ติดริบบิ้นเหมือนกันนะลูกค้า
สนใจไปซื้อที่ต่างจังหวัดไหมคะ
จะขายที่นครสวรรค์ละหนึ่ง
จะขายที่ที่บ้านเลย
นี่เด็กคอนหวันฝากไว้หนึ่งพี่อ้ออยู่ไหนเนี่ยพี่อ้อมาหรือเปล่า
สนใจ
พี่เอาไปไหน
เด็กคอนหวันอยู่นี่สักคนมีคนหนึ่งนะพี่นะ
มีบานตามจังหวัดก็ดีนะ
เออยังไงยังไงไหนเล่า
นี่ยังไง
ยังไงก็มันก็ดี
ดียังไง
หน้าหนาวนี้ไปนอนได้เลย
หน้าหนาวอย่างเดียว
เออ
หน้าร้อนก็ร้อนมากนะบอกก่อน
หน้าร้อนนี่ต้องวิ่งเข้าป่า
หน้าร้อนก็ร้อนมากนะ
หน้าติดหน้าหันไปทางติดไร่อ้อยหลังติด
จริงๆ โอ้ยสบายเลยผมชอบ
และหลังติดธนาคารอยู่
ผมผมอ่ะ มันใช่หรอ
ติดธนาคารด้วยเหรอ
หลังติดธนาคาร
ติดธนาคารแบบติดแบบว่า
นานาติดธนาคารใช่เหรอ
ติดกู้ด้วย
ติดกู้ สองพันเก้าร้อยบาทค่ะแม่
ตัวรีวิวเหลือเท่าไหร่จ๊ะ
กระสอบ เหลือสองพันเจ็ดร้อยบาท
กระสอบกิโลจ๊ะ
กระสอบได้ถึงหกสิบห้ากิโลเลย
อ่าประมาณกี่ตัวจ๊ะ
ประมาณสองร้อยตัวนะคะ
อุ้ยกระสอบระบุไปเลยสองร้อยตัวแม่ไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยอยู่แล้วเพราะพวกทีหนูนับกัน
คือต่ำแบบว่าไม่ไม่ไม่คือน้อยอ่ะ
อาจจะมีหลุดหลุดไปนะอาจจะมีหลุดไปร้อยเก้าสิบเก้าเออ
ร้อยกระสอบอาจจะมีบ้างหลุด ร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าแปด มีบ้างนะแม่นะ
ไม่มีหรอกมีแต่เกินนะ
แต่ส่วนใหญ่เกินตลอด
แต่หนูอะนับกันเกินทุกทีนะ ยังไม่เคยเจอเปิดมาลูกแล้วต่ำกว่า
ร้อย สองร้อยสิบสองร้อยห้าสองร้อยเจ็ดเนื้อ
ยังไม่เคยเจอด้วยตาตัวเอง ยังไม่เคยเจอด้วยตาตัวเองที่แบบว่าต่ำกว่า เพราะว่าจริงๆอ่ะกระสอบอ่ะคือยกปุ๊บอ่ะรู้เลยเพราะว่าน้ำหนักจะไม่เท่ากับลูกปกตินะคะ เวลาพวกเราจับรู้เลยเพราะว่าลูกมันแน่นตึบ ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่ลูกบวมลูกอ้วนเลยแหละ อุ้ยลูกค้าแบรนด์ฉ่ำอยู่เด้อ แบรนด์ฉ่ำอยู่นะอ๋ออันนี้นี่นี่จะให้ดู คืองานโพลีมันจะมีผ้าแบบนี้ไปด้วย น่าจะเรียกว่าผ้าสเปนเด็ดไหม ใช่ไหมคะ มีปนไปด้วยนะ แต่ไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้ามันลื่นแบบที่หนูโชว์ให้ดูนะคะ แต่เนี่ยออกสีโทนสีสุภาพเนี่ยจะคือจะเยอะเลย
เยอะ
เยอะเลย อ่ะไปเร็วหน่อยเนี่ยสรุปกี่นาทีแล้วดูนาฬิกาก็ไม่มีประโยชน์เลยฉันงงมาก ใครรับลูกรีวิวพี่แจ้งได้เลยเนาะ เดี๋ยวหนูเปิดสูตรดำชายให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะคะ เผื่อใครอยากรับตัวเอวยืดโพลีตัวนี้ตัวขายดี ลูกค้าผ้าไหมผ้าสะอาดเอาได้เลย ยืดดำหมดแล้วแม่จ๋าอ่ะใครรับนะคะ ตัวนี้เป็นสำหรับป้ายเชอรี่นะคะ เอวยืดโพลีเน้นดำแบบนี้เลยทำมึนลูกค้าค่ะ
มีซีก็มี
สีคุมโทน สีก็มีนะคะ สีก็มีแต่ประมาณนี้อ่ะหนูพยายามแขวนสีกับแขวนดำให้พี่ดูเยอะมากนะคะกระสอบระบุสองร้อยตัวขอบคุณค่ะ